ครับกะสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ เมื่อที่นี่มา EP 3ครับ จาก EP 2เนาะเว้าเรื่องการเก็บน้ำส้มควันไม้ไปแล้ว สิพามาเบิ่งตอนเช้าเก็บครับมาเนี่ย นี่ควันฝั่งนี้ก็หายแล้ว ผมเปิดปากออกได้ครับ เมื่อวานนี้จอมเนาะ จอมแล้วปล่อยมันออกเต็มที่ ออกทางหลังปูนเต็มที่แล้วครับ ทีนี้ ปล่อย ทางนี้ควันหาย แสดงว่าไม้ทางนี้ ไหม้ไปก็หลายแล้วใกล้สิไหม้เบิดแล้วนะ ทางนั้นก็ใกล้สิไหม้เบิดแล้วครับควันมันเป็นบางๆแล้วเนาะ ก็สิมาเหลือฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ท่อมันยาวมันดูดดี นะครับมันก็ยังออกฝั่งนี้อยู่ ฝั่งนี้ก็บ่แม่นว่ามัน ไหม้เบิดเด้ครับนี่ บางทีอากาศมันเข้าฝั่งนี้แน่มันก็ดูดจาก ฝั่งนี้คือกันครับ ดูดอากาศเข้าฝั่งนี้ เฮ็ดให้ไปออกข้างทางพุ่นแน่ ก็จะฟ้าวปิดนะครับ เดี๋ยวถ่ายมันถิ่มควันไปเองครับ เพิ่นว่า เฮ้ยนี่สิพามาเบิ่งน้ำส้มควันไม้ครับ เซาเก็บ เป็นหยังคือได้เซาเก็บกันติ เด้อ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว นะครับ มัน น้ำจากที่มันเป็นน้ำเนาะ นี่มันเป็นยางแล้วเด้นะครับ มันดำไปแล้ว นี่คือว่าไม้ข้างในเฮา ถูกไล่ความชื้นออกเบิดแล้วครับ เพราะว่ามันเกิดความร้อนจากการเผาไหม้ ไล่ความชื้นออกจากไม้ ก็แสดงว่าไม้ข้างในนี่ไหม้ไปหลายแล้วไหม้เกือบเบิดแล้ว เหลือแต่เถ้าเหลือแต่ถ่านเหลือแต่น้อยๆนะครับ น้ำมันก็สิดำๆแบบนี้แหละครับ ใส่บ่ได้หรอกครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็บ่ต้องเก็บนะครับปล่อยมันถิ่มไปเลย พูดถึงว่าท่อเฮาก็ถอดออกตอนนี้เลยก็ได้ครับ ถอดออกก็ได้ไม่ต้องเสียบไว้ แต่พอดีว่า มันดูดดีนะควันมันยังออกเต็มดีอยู่ ผมเลยเสียบไป ถึงลมก็ หัน หมุนไปหมุนมานะครับ นี่นะครับ เก็บแล้วแล้ว ความร้อนของเตาก็สูงขึ้นเด้อครับบัดนี้ บายบ่ได้เลยละตอนนี้ ให้เราเตรียมดินครับบัดนี้อาบน้ำเตา เตรียมดินมาดินไว้ กะว่ามันถิ่มควันปุ๊บ ก็เอาดินที่มาไว้นี่ทรงมันเป็นขี้ตมแล้วนะครับ เป็นน้ำขี้ตมนะ มาอาบน้ำมันเทหาดเลย เพื่อให้เตามันเย็นลงเร็วนะครับ คือพอได้มันถิ่มควันแล้วเนาะ บ่มีควันแล้วแสดงว่าไม้ที่อยู่ข้างในเตานี่ บ่เกิดการเผาไหม้แล้ว เป็นถ่านเบิดแล้ว เราก็ปิดนะครับปิดทุกปาก ทุกหูนะครับ เอาขี้ตมโอบปิดปากเตาไว้ปิดไว้ ถิ่มไว้จักคืนก่อนก็ได้ครับแต่ผมบ่ถิ่มนะครับเพราะว่าเตาน้อย อาบเลยนะครับ พอเราปิดแล้วแล้ว บ่เกินบ่ายหรอกครับนี่ อีกจักหน่อยก็สิพอปิดอีกหน่อยก็เบิดแล้วควันนะครับ สังเกตเบิ่งควันนี่ ผมก็สิปิดเตา ปิดแล้วก็อาบน้ำเตาครับ มาเบิ่งครับผมเก็บ วันนี้ได้4 ขวดนะครับ ก็ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ เตาน้อยๆหนึ่งเด้ครับนี่ เห็นว่าเทียบกันจากท่อน้ำเนี่ยครับ เก็บแต่ละเที่ยก็ 80-90 อยู่เด้อครับ 80-90 กระสอบอยู่ ขายก็ได้เที่ยละพันละพันนี่ก็ ผมก็ว่าคุ้มอยู่แล้วครับ สาเตาส่ำนี้นะครับ ครับจั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ